พร้อมนะคะ
โตแล้วใช่ไหม
พร้อมค่ะห้าสี่สามสอง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคเดตตอลและซัมซุง Galaxy Note สองค่ะ อย่างที่พี่เอิร์ธทิ้งท้ายไว้นะคะ เมื่อช่วงที่แล้วค่ะว่าช่วงนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของทั้งสี่หนุ่ม เริ่มจากคุณเอมก่อนดีกว่า
ครับ
เขาบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะต้องเจอจะหาคุณเอมเนี่ยต้องไปหาที่สนามแข่งรถ จริงปะคะ
อ๋อ ใช่ครับก็นอกจากที่จะทำเพลงแล้วก็คือแข่งรถเป็นอาชีพหลักเหมือนกัน
แข่งจริงจังได้รางวัลอะไรอย่างนี้ไหมคะ
จริงจังครับก็เอ่อผมแข่งทั้งหมดมาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้ว
โอ้
สำหรับดริฟที่แข่งตอนนี้ก็คือประมาณสี่ปี
ค่ะ
ครับก็ปีที่แล้วก็จบอันดับที่สามของเอ่อประเทศแล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่ญี่ปุ่น
ภาพนี้เมื่อตอนไหนยังไงอย่างไรเอ่ย
ก็อันนี้เป็นงานแข่ง ดี วัน ครับปีที่แล้วครับก็คือเอ่อภาพขวาสุดก็คือได้รับแชมป์เอ่อที่อันดับสามประจำปี
อืมของประเทศเลย
ก็ของประเทศใช่ครับ
ถือว่าเป็นนักแข่งมืออาชีพ
ก็เป็นนักแข่งทั่วทั้งเอเชียด้วย
ครับผม
แล้วก็เราไปแข่งได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่ง ดี วัน World Cup ที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
ก็คือเป็นนักแข่งทั่วโลกมาแข่ง
ครับผมนะครับไปหลงเสน่ห์อะไรเกี่ยวกับเรื่องของความเร็วแล้วแบบคือตอนแรกไปดูเหมือนแบบอ่ะยังไม่ได้จะจริงจังอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนี้คือดูจริงจังมาก
ก็จริงๆตอนแรกเนี่ยเริ่มชอบตั้งแต่ก่อนจะมาเป็น Ruj_Star ด้วยซ้ำแล้วก็ มีโอกาสได้มาแข่งในกรุงเทพก็เริ่มติดใจนะ พอพอแข่งไปเรื่อยๆมันเริ่มถอนตัวไม่ขึ้น <laughs> ก็เลยต้องแบบจริงจังแล้วก็ เหมือนกับเป็นอีกหนึ่งอาชีพนอกจากร้องเพลง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาถามว่าระหว่างรถกับแฟน
นี่
ฮะ
ตอนแรกก็พี่พี่
อันนี้พิธีกรไม่ต้องชงเลยนะ ชงประเด็นได้ดีมากเลย
ไม่ตอนแรกก็กำลังจะถามว่าจะจะเข้ายังไงดีแล้วมีคนช่วยเสร็จสับ
ยังไงอะ
ฮะ
ในงานแต่งงานจะต้องมีลงรถอะไรด้วยไหมฮะ
ฮะฮะในงานแต่งงานเลยเหรอครับเออ มีข้ามถึงงานแต่งงานเลย ครับก็
ไม่แบบคิดไว้ไหมหรืออะไรอย่างงี้มันต้องมีแผนไว้บ้างแหละ
ก็น่าน่านะ
รักในสนามแข่งรถ
ฮะ
เออ
เออเนาะเออก็ดีนะไอเดียที่ดี
ดีไหม
แต่ผมจะแต่งแล้วเหรอครับ
เห็นเลยพูดเหมือนจะแต่งแล้วอะก็เลยเชื่อตามนั้น
เออเออ ชงกันเหลือเกินโอเค
อ่า แล้วสรุป
ครับ
ตอบยังไงครับกับสถานการณ์ตอนนี้ตอบเป็นคำพูด
ครับ ฮะอันนี้คือเรื่องอะไรครับ
เรื่องรถตอบไปแล้วเออเรื่องรถก็ตอบไปแล้วเรื่องรักบ้าง
อ๋อเรื่องรถ เรื่องรัก ตอนนี้ก็ดีอยู่ครับก็คบกันไปด้วยความสบายใจกันทั้งคู่
ครับ
ครับ
นานยังคะ
สี่ปีแล้ว
ไม่แล้วไม่มีโครงการแบบสร้างครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคุณเอ
ก็ต่างคนต่างทำงานครับตอนนี้คือเหมือน ผมก็งานยุ่งเขาก็งานยุ่งก็เลย เอ่อ คบกันด้วยความสบายใจ กลัวไม่ผมไม่กลัวใครกลัวไอ้คนข้างๆมันเตรียมเตรียมอยู่แล้วเนี่ย
ผมนิ่งมากเรื่องความรักผมนิ่งอยู่แล้ว
ไม่ ไม่ที่ที่อยู่นิ่งๆเนี่ยมีดอยู่เตรียมเสียบอยู่นะ
ใช่คือเหมือนเก็บข้อมูลอยู่นะ
อย่าอย่าเผลอนะปุ๊บเสียบ
ผมเข้าใจความรู้สึกผมเข้าใจความรู้สึกดีครับ
คือเหตุผล
มาถึงที่ต้อนรับ
เหตุผลที่ดูเงียบๆเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วใช่
มาถึงที่ดูเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าพอต้อนเงียบ
เก็บข้อมูล
เพราะว่าเรื่องนี้ต้องเงียบไง
อ๋อ
ถ้าไม่เงียบปั๊บเนี่ยทุกคนจะเล่น
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เอองั้นไปที่นู้นเลยดีกว่า
เดี๋ยวโดน
อ่าไปนู้นก่อนดีกว่า
เอ้ยไปที่ผมเลย ให้เขา
เออ
โดนซะเลย
เอาเอาเรื่องเอาเรื่องอื่นก่อน
ค่ะ
โสดโสดก็ดีเหมือนกันนะครับ
นะครับเห็นบอกว่า
ครับ
ฟังคำถามอยู่
ยังยัง
ตอนนี้มีงานอดิเรกใหม่ที่แบบกำลังหลงไหลแบบทุ่มเป็นแสนเพื่องานอดิเรกนี้เลยนั่นคือการถ่ายรูป
ครับ ใช่ครับ ต้อง ใช่ ใช่ครับ
อืม
ก็จริงๆแล้วมันก็ คือเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนเราพอเราไปพอดีล่าสุดได้มีโอกาสไปเกาะ
ครับ อืม
ที่ต่างประเทศที่ญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็บังเอิญแบบเหมือนเรา ใช้กล้องมือถือเนี่ยมันมีมันมีข้อจำกัดเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายที่มืดเรื่องของภาพอะไรอย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างที่จะลำบากใช่เรา
อืม ภาพสวยเลยนะ
ใช่สวยอ่ะ
ก็เลยแต่งสวยมากเลยครับแต่งสวยมาก
ภาพโดนเหรอ
ฝีมือ เขาไม่ได้ผ่านมือถือมันไม่มีแอปเอิร์ฟช่วยไม่มี
ไม่ผ่าน
เอ้ยอันนี้มันดาวน์โหลดจากที่ไหนวะ
สวยอ่ะสวยอ่ะ
เฮ้ยสวยเลยอ่ะ
ก็
อันนี้เรียนด้วยไหมอะคะ
ไม่เคยเรียนเลยครับก็พอเราพอเรากลับมาจากญี่ปุ่นก็เลยตัดสินใจซื้อเพราะว่าจะไปญี่ปุ่นรอบหนึ่งคือคือไปสองไปรอบรอบที่สองก็เลยซื้อแล้วก็ตอนแรกก็คือต้องบอกว่าเราคือยอมรับตรงๆว่าไม่รู้ว่ากล้อง
อืม
ดี เอส แอล อาร์ คืออะไร
อืม
คือไม่รู้คือตอนแรกไปซื้อก็คือไม่ได้คิดว่าต้องซื้อเลนส์ด้วย
อืม
ก็ซื้อตัวกล้องมาก็ห้าหมื่น
อืม
ปรากฏว่ารวมเลนส์เข้าไปอีกครึ่งหนึ่งก็ประมาณน่าจะแสนพอดี
แล้วไอ้พวกนี้แบบเทคโนโลยีนี่มันต้องอัปเดตตลอดนะมันต้องมีเลนส์แบบนู้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ก็ตอนนี้ก็พยายามฝึกฝน
อืม
คือตอนแรกที่ได้กล้องมาเนี่ยก็คือแบบวันแรกนะครับใช้ แบบยังไม่เป็นเลยวันที่สองมาก็ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นเลยแล้วก็ไปฝึกฝนที่นู่นเลย
แต่สวยอะ
ไปไปไป
ก็
ถ่ายแต่วิว
ใช่ครับก็เป็นคนชอบถ่ายวิวใช่ครับแต่ว่าถ่ายผู้หญิงไม่ได้นี่
อืม
วิวนี่ แหม
นี่ไงเขาถามว่ามีกล้องแล้วมีนางแบบส่วนตัวหรือ
เอ อ มีนาง
เออ
ยัง
บงนางแบบหรือเปล่า
ครับ ตอนนี้ก็ก็มีคนเดียวครับก็ถ่ายให้แม่ไปแล้วกัน
อื
อ๋
ม
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มันเป็นเรื่องของความประทับใจมากกว่าสมมติถ้าเราแบบไปเที่ยวที่ไหนอย่างเงี้ยแล้วเราเจอแบบ
อ
สมมติว่าเราอยากจะบอกเล่าประสบการณ์ของเราให้กับใครสักคนหนึ่งหรือว่าให้กับคนที่ติดตามเราอยู่ในปีนึง
อืม
เราจะอธิบายว่าอุ้ยตอนนี้สวยมาก มันมันดูไม่รู้เรื่อง
ยาก
ใช่ก็ต้องเก็บเป็นภาพมา
นี่คือเสน่ห์ของมันนะ
แล้วก็ ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบเก็บภาพไว้เยอะๆแล้วก็พอเวลาเราถ่ายรูปแล้วก็เอามาอัพลง Instagram บ้างเอาอัพลง Facebook บ้าง
ค่ะ
มีแผนต่อยอดยังไงไหมแบบอยากทำเป็นอัลบั้มหรือว่าหลายๆคนแบบอยากให้มีเป็นการถ่ายรูปนะเขาก็จะมีนิทรรศการได้โชว์ผลงานอย่างเราแบบมีแฟนคงแฟนคลับหรือจะทำเป็น photo album หรือ
ครับ อืม โอ้ผมคง คงไม่ทำเป็นถึงขั้นแบบนิทรรศการหรอกครับแต่ว่าก็คงจะทำเป็นเหมือนกับทำเป็นอัลบั้มพิเศษหรือจะทำ
อืม อืม
Instagram อีกตัวนึงขึ้นมาแบบรวมรูปอย่างเดียวหรือว่าอาจจะเป็น Facebook พิเศษที่แบบอัพเวอร์อยู่แต่ว่าตอนนี้ขอแบบฝึกฝนก่อน
ค่ะ
แต่ฝีมือเขาใช้ได้เลยนะ
ยัง
สวยเลยสวยเลย
ยังยังต้องฝึกฝนอีกเยอะเพราะว่าเพิ่งใช้มาแค่สามเดือน
ค่ะอ่ามาถึงต้อนบ้าง
รอดแล้ว
เออ
ใส่มาได้ไงวะ ไม่ได้ถามอะไร
มันไม่มี
เขาบอกเขาบอกว่าเขาไม่มีเขาบอกเขาไม่มี
อ๋อโสดไม่มี จะถามอะไรผม
นะครับ
มีมีแต่มี
ถามคนที่มีดีกว่า
มีแต่กิ๊กมีแต่กิ๊กมีแต่กิ๊ก
นี่ ไปถึงคุณน่ะเหรอ
เอาไม่ใช่ มาแล้วเอาเว้ย
อันนี้เขามีเป็นโซนเป็นโซน
ครับ
เอาแล้วเว้ย
ค่ะ
อ่ะพี่เอ็มมาเรา
นี่อ่า
เราจับมือกันสามคนฮะจับมือกันสามคน
พีเตอร์ครับพีเตอร์
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
หาพวกหาพวก
ได้ครับเชิญครับเชิญถามมาเลยครับ
นี่ ครับผม
ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ที่แกรมมี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าเพิ่งย้ายไปต้นปีนะครับแต่ว่าก็
ค่ะ
เริ่มปรับตัวได้แล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่พี่พี่ทีมงานแล้วก็รวมถึงโปรดิวเซอร์ใหม่ที่ที่เพิ่งมาร่วมงานกันอะไรเงี้ยก็ตอนแรกก็ต้องปรับเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบทัศนคติอะไรเงี้ยเพราะว่าค่ายเราค่อนข้างที่จะเป็นศิลปินป๊อปเยอะใช่ไหม
ครับ
ตอนแรกกลัวว่าจะจับมันเต้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่อันนี้ไม่ใช่แนวก็เลยว่าแต่ผู้ใหญ่เขาเข้าใจเขาก็เลยโอเคโอเคให้ตัวเราได้อะไรเงี้ย
ครับผม
ก็เลย
ย้ายบ้านใหม่ปุ๊บแต่งงานเลยไหม
แต่งเลยเปล่าแต่งเลยเปล่า
เอาก็หลายคนบอกว่าพอมีบ้านใหม่ปุ๊บก็จะต้องแต่งงานเลย
เออ มันไม่ใช่บ้านอย่างนั้นครับ
เอาละ
หมายถึงค่ายครับ
อ๋อ
คือพูดอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะใครนะผู้หญิง
นี่
เออ
คนนั้น
ครับ
ใคร
ใครนะใคร
ตอนตอน
นะ
นะ
เขาชอบตอนเขาชอบดูการ์ตูน
อ๋อ
เออการ์ตูนอีกนี่นะคะ
ตรงจังเลย
พี่เอ็มมานิ่งๆแล้วแบบโอ้โห
การ์ตูน
ไปไหนต่อเนี่ยครับ
ดราก้อนบอลฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
โอเคครับโอเคครับ
คบกันมานานยังคะ
ดังๆเสียงดัง
อยากฟัง
ไม่รู้ตอบไปเลยอ่ะ
ใช่ไหมครับพีเตอร์ หาพวกแล้วหาพวกแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ก็ดีครับให้กำลังใจกันไปนะก็เหมือนพี่เอ็มพี่เอ็มยืมมาคือเหมือนช่วงนี้กำลังเหมือนแบบ คุยคุยกันแล้วก็แบบดูดูกันอะไรอย่างเงี้ย
พอแล้วพอจบจบจบ น้องผมน้องผม
ไม่เลยยังไม่เจอคำถามปิดท้ายต้องถามเหมือนพี่เอ็มแล้วแบบมี
เออ
plan ยังไงต่อเนื่องไปยังไงไหมอะไรเงี้ย
จบจบจบ
ตอนนี้ผมมีคู่ใหม่แล้วนะฮะ
จริงเหรอ
อ่ะ
บอกให้คู่ใหม่เลยนะฮะ
พี่เอ็มไม่ว่าเหรอ
อ่าฮะ
ไม่ว่าเพราะว่าเป็นคู่ใหม่เลยที่เขาเขาคงต้องชื่นชื่นชมเหมือนกัน
อ่าฮะ
ใครใครใคร
ตอนมิดนะครับ
คู่จิ้น
โทษนะครับนายนายถามเราหรือยัง
มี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 
ไม่ก็แบบทำงานด้วยกันเฉย
ทำงานด้วยกันบ่อยช่วงนี้
แก้ตัว
ๆว่าแต่อย่างที่ผมบอก
ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ
คือเราสนิทกันแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าเป็นคนที่นิสัยคล้ายๆกัน
ค่ะ
คือมีคนเขาพูดเยอะมากว่าแบบเป็นคนนิสัยเหมือนกันคือไม่ใช่นิสัยเรื่องเรื่องแบบดีๆนะ คล้ายๆกันครับแล้วก็
เช่นอะไรอ่ะแสดงว่าจะต้องไปสร้างวีรกรรมอะไรไว้บ้างแน่
ก็เหมือนแบบ
คืออ่ะอ่ะเรื่องแรกอ่ะ
ๆเออ
เรื่องแรกอะไรอย่าง
เป็นคนที่
ตอนแรกก็ว่ามันจะไม่อยากรู้ตอนนี้อยากรู้แล้ว
ง่ายๆเลยหน้าตาดีเหมือนกัน
โอ้ ได้
โอ้ยนี่ดูยังไงครับ
เห็นด้วย
ไม่บางคนโอ้ยแล้วใส่หน้าอย่างเงี้ย
โอ้
ไม่เอาวีรกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างแรกก็คงผมว่าคงเป็นเรื่องการทำงานตัวเอง
อืม
คือเราก็คล้ายๆกันตรงที่ว่าต้นเขาก็แบบพยายามตามหาตัวเอง แล้วก็เหมือนกับตอนนี้ก็เป็นผมเอง
อืม
แต่ว่าของผมเนี่ยก็เหมือนกับเราก็ตามหาตัวเองเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายตอนนี้ก็ไปจบที่การทำงานค่ายดีก็เหมือนกัน
อันนี้เป็นเรื่องดีนะ
แต่แต่ว่ามันก็ต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างนะ
อ่าฮะ
จะมาตรงนี้ได้ก็ต้องแบบต่อสู้ แล้วก็โดนประณามมากมาย ย้ำแหย่มากมายครับผม
อ่าแล้วก็อย่างคนเป็นคนแบบต่างจังหวัด
เออ
เข้าเมือง
ใช่ครับ
ต้อง
ข้างนอกเหมือนกัน
นอก
พี่ต่างจังหวัดครับแล้วก็อีกเรื่องหนึงก็คงจะเป็นเรื่องของแบบความติดผมว่าคือเขาจะเป็นคนติดครับผม
เป็นคนมีแนวทางของตัวเอง
ใช่ครับส่วนผมผมแบบโลกส่วนตัวสูงแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าพอเปิดตัวอะไรก็เปิดตัวจริงจัง
ชอบชอบชอบ
ลืมตัว
ติดเดียว
จริงๆเนี่ยผมผมกับพี่เอ็มเนี่ยปกติ
อ่า
พี่เตอร์เนี่ยสูงผิดปกติ
ผมนี่จะไซส์
เอานี่ ว่าพิธีกร
ไม่จริงๆไปยืนสามคนด้วยเราเรายืนขนาดแล้วเราก็คุยไม่ได้ร้อง
มาทีมงานขอถุงท้าย
ไม่สรุปกลับมาเรื่องเดิม
ครับผมก็โอเคครับก็ ดีดีครับ ถ้าจบให้ถ้าจบให้ครับ
อ๋อโอเคไม่มีอัปเดตไม่มีโปรเจกต์เหมือนพี่โตนี่ใช่ไหมคนถัดไป
ขนาดนั้น
ครับผม
เราถามพี่ปีเตอร์ก่อนแล้วกัน
กลับมาคนนี้เลยปิดท้ายพี่ใหญ่สุด
ครับผม ลบหน่อย เอ่อครับจะถามว่า
อืม คำนี้ไม่ได้ตอบเป็นเพลงนะครับตอบเป็นคำพูดเลยสถานการณ์ความรักนะตอนนี้
ก็ ดีครับ
ไม่เสียงแหบพี่ มันหมายความว่ายังไงครับ
คือว่า ไม่ก็ตอนนี้ก็มีความสุขมากครับมีความสุขมาก เอ่อก็ น่าจะเคยได้อ่านข่าวมาบ้างนะครับทำไมไม่เรียนครับ
ดูแยกพวกชัดเจนเลยนั่นน่ะ
ตั้งใจไงตั้งใจฟัง
เจอน้องคนหนึ่ง
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ที่น้องพลอย เฮ้ย
ผมบอกแล้ว
รอดแล้ว
ผมบอกแล้วว่ามันเป็นอสรพิษ
รอดแล้วไง ย้ำไงย้ำหน่อย
อ๋อช่วยช่วยช่วย
อ่ะเจอน้องคนหนึ่งนะเจอน้องคนหนึ่ง
อ่า
น้องคนหนึ่งน่ารักมากน่ารัก
ครับ
โอ้โห
อืมก็คือจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ด้วยอายุผมเนี่ยซึ่งตอนนี้เกือบยี่สิบแล้ว
มันใกล้แล้วมันถึงวัยที่เอออะไรอย่างเงี้ย
ถึงวัยที่ควรจะมีครอบครัวมีอะไรกัน
ครับ
แล้วก็อย่างอย่างผมมีพี่สาวที่ลูกสองคนแล้ว เห็นหลานๆวิ่งกันไปวิ่งกันมาผมก็อยากมีเขาบ้างแต่ว่าต้องเจอคนที่แบบว่าใช่ก่อนใช่ไหมตอนนี้ก็เจอคนที่แบบว่า น่ารักมาก
นี่เวลาพูดปุ๊บแบบโลกเขาดูสดชื่น
สายตาแบบว่า
ไม่ไม่แล้วมียังชอบชอบคำที่เขาใช้อ่ะในเรื่องการแต่งงานมันเป็นโปรเจกต์นะมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบนั้นอะแล้วแล้วโปรเจกต์ของคุณนี่แบบใกล้เสร็จสมบูรณ์ยัง
คือ คือมันเป็นลองคิดดูนะลองคิดดูงานแต่งงานเนี่ย
ครับ
จะต้อง plan กันนานเท่าไหร่ใช่ไหมครับจะต้องมี organize เข้ามาในงานแล้วก็จะต้องแบบว่านับนั่นนี่แบบว่ากว่าจะเชิญแขกมากว่าจะอะไรมันเป็นโครงการซึ่ง โครงการที่เขาว่าโปรเจกต์มันเป็นโปรเจกต์
เป็นแค่โปรเจกต์
ไม่โปรเจกต์
ที่ใหญ่มากโปรเจกต์ที่ใหญ่มาก
อ่าฮะ
ผมงบน้อยไม่ต้องใช้
และ
organize ก็ได้
เอ๊ะเอ๊ะยังไงเนี่ยเอ๊ะยังไงแสดงว่าเริ่มคิดเหมือนกันนะเนี่ย
คือคือใช้ให้ทุกคนมาช่วยเหลือกันด้วยความเต็มใจ
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
คือคือพวกเราจริงๆแล้วไม่ต้องก็ได้ มีตังค์กันไปเลยครับ
อันนั้นคุณหรือเปล่า
ไม่ใช่แหลมเราก็โดนอีกเหรอ
งั้นงั้นแสดงว่าคิดคิดแบบนี้แสดงว่า
มันมันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องที่ผมว่าต่างคนน่าจะคิดอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้คุยอะไรกันเป็น
ใกล้ๆแล้ว
ค่ะ
จริงจังนะครับซึ่งตอนนี้นี่โครงการอื่นๆของผม ก็มีเยอะแยะนะครับตอนนี้มีท้องอยู่แล้วสองนะครับแล้วก็
อ่า
ค่ะ
มีละครที่เพิ่งถ่ายไป
ครับ
เรื่องนางร้ายสายลับ
อืม
เล่นกับมากกี้
ค่ะ
แล้วก็มีเพลงประกอบละครด้วยมีหนังภาพยนตร์ที่ผมได้ไปถ่ายที่ภาคใต้ที่ใจคนที่เดียว
ค่ะ
อ๋อ
นะครับชื่ออะไรที่จุดที่หก
ค่ะ
แล้วก็มีเพลงประกอบด้วยสกอร์หนังนี่ก็ทำให้ทีมผมนะครับก็กำลังคิดๆอยู่อยากอยาก
ค่ะ
plan ที่จะเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองสักประมาณปลายเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นปีนี้มันเต็มแล้วอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
นอกจากว่าจะมีคนมาช่วย organize
โอ้ยแค่บอกไปมีเยอะเลย
แต่ว่าแต่ว่าก็คืออย่างอย่างตอนนี้ก็แค่อยู่ในขั้นตอนแบบว่า enjoy แล้วก็มีความเป็นไปได้อย่างเงี้ยครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมาย
อืม ครับผมนะครับ อ่าในฐานะเป็นเพื่อนกันมานานก็รอคอยข่าวดี
ค่ะ
นะครับแสดงความยินดีล่วงหน้า
ได้ครับ
<laughs> ธุรกิจอื่นบ้างดีกว่าตอนนี้ที่เห็น
ครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยผมมีการมีการรวมกลุ่ม
ครับ
ศิลปินที่ที่ที่ผมครับ
พี่จักรชวินไงพี่จักรชวิน
มีพี่แจ็คชวินเนี่ยครับแล้วก็มีพี่พี่วันฮันเซเว่น
อืม
มีพี่มาร์คเดมัสเนี่ยครับแล้วก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มชื่อว่าเอพิลากรุ๊ป
ครับ
ซึ่งเราก็ได้ถ่ายเริ่มจากผลิตเพลงนะครับผลิตเพลงกันไปมาแล้วก็อยากถ่ายมิวสิกวิดีโอซึ่ง มิวสิกวิดีโอเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องมันควรจะถ่ายแล้วก็ตัดต่อด้วยอารมณ์ที่มันเข้ากับ mood เพลงให้ได้ ก็เลยเริ่มถ่ายมิวสิกวิดีโอกันเอง เสร็จแล้วก็อยากทำรายการก็เลยไปถ่ายรายการกันเอง ซึ่งก็ on air ไปหนึ่ง
อืม
season ในในทีวีนะครับ
นี่ก็คือหมายความว่าเตอร์เตอร์แบบเริ่มขยับตัวเองมาเป็นเป็นเบื้องหลังเยอะขึ้น
ใช่คือจริงๆแล้วที่หายไปนี่ก็คือผมสร้าง
Production ด้วย
production unit แล้วก็แล้วก็ทำงานเบื้องหลังกัน
อืม
คือไม่ได้หายไปไหนแต่ว่า แทบไม่ได้เห็นเท่าไหร่
ไปอยู่เบื้องหลัง
ค่ะก็เรียกว่าอัปเดตเรื่องราวทั้งสี่หนุ่มแล้วนะคะมาถึงโชว์ปีสุดท้ายของเราบ้างเตรียม
ครับ
ครับ
อะไรมาคะ
ก็
เห็นพวกเราเป็นหนุ่มร็อกมานะฮะใส่ชุดดำกันหมด
ครับแต่ร็อกมันต้องโซนๆนิดๆนะ
นี
เอ่อ
เราก็ต้องจัดเพลงร็อกมาให้ทุกคนฟังกัน
ใช่ครับ
ครับผมนะครับเลือกเพลงอะไรยังไงที่ร่วมกันร้อง
เพลงนี้ชื่อ ใจโซๆ
ทำไมเลือกเพลงนี้
แล้วแต่จะโซ
ด้วยศิลปินไหม
จริงๆผมเป็นคนเป็นคนนำเสนอเพลงนี้นะครับก็ด้วยความที่ว่าถ้าพูดถึงเพลงร็อกเนี่ยต้องพูดถึงพี่วง
อืม
เหมือนกับ
ไอดอลเนอะ
มาตรฐานตำนานของของวงร็อกอยู่แล้วแล้วก็หนึ่งเพลงที่ต้องบอกว่าหลายๆคนน่าจะรู้จัก
อืม
แล้วก็รู้จักดีมากก็คือเพลง I'm So Damn So ซึ่ง
ครับผม
มันอาจจะ เหมาะกับพวกเราด้วยตรงที่ว่าพวกเราก็เป็น ชายชาติทหาร เล่นเล่นก็คือเหมือนกับอาจจะเป็นคนที่แบบบางทีเราเราเราพูดถึงความรักเนี่ยในมุมที่แบบเหมือนกับ แค่เป็นสิ่งที่ที่ที่ตามเราไปแต่ว่าบางทีมันอาจจะสมหวังหรือไม่สมหวังก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราต้องคิดเอง
ครับผม
เพราะงั้นเนี่ยก็
ของผมเนี่ยจริงๆแล้วเหตุผลง่ายๆเลยพอมีเสนอมาเนี่ยเพลงของไมโครผมก็รีบโอเคเลยนะโม้ให้หมดว่าผมเอาไปร้องในรายการ
ครับ ครับ
<laughs>
เอาไปโม้โม้พี่หลุย
อ่าฮะครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวทั้งสี่หนุ่มนะครับจะร้องเป็นโชว์ปิดท้ายในรายการห้ามพลาดเดี๋ยวรอติดตามครับ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทั้งสี่ท่านมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เราก็มีดอกไม้สวยๆนะครับผมนะครับจาก Miss Lily Flower นะครับมอบแทนคำขอบคุณด้วย นะครับผมฝั่งนี้ตัวแทนแล้วกันเนาะขอบคุณครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีของกำนัลค่ะจากวุฒิศักดิ์กลูต้าไทโอติมอบให้ด้วยนะคะ ขออนุญาตให้คุณหมอได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรค่ะจากโอละหนอและแอนโทนีค่ะ
ครับผมปิดท้ายรายการพลาดไม่ได้นะครับกับโชว์พิเศษจากสี่หนุ่มครับนั่นคือใจโทรมโทรมส่วนพวกเราลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะพักครับโอเคครับเอ่อพักทานข้าวครึ่งชั่วโมงครับเจอกันนะครับ เอ่อต่อเดี๋ยวต่อเพลงป้ายเบรกหนึ่งรอไว้เลยครับ เดี๋ยวกลับมาเป็นเพลงดังนะครับของพีเตอร์นะครับ
เดี๋ยวขอมอบรายการ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ